ครับผมสวัสดีครับผมแม็กซ์นะครับชั้นปีที่สองคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาอุตสาหการครับผมวันนี้มารับหน้าที่พาทุกท่านนะครับไปชมนวัตกรรมนะครับที่น่าสนใจต่างๆนานามากมายเลยนะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราซึ่งที่บูธนี้ครับผมอยากจะบอกเลยว่ามันเป็นบูธที่น่าสนใจมากๆเพราะว่านวัตกรรมนี้ทำโดยนิสิตชั้นปริญญาตรีเท่านั้นครับผมอ่าดังนั้นเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ชื่อแทนครับผมอยู่คณะวิศวะของเราปีสองครับผม
ครับชื่ออินดี้ครับผมอยู่ปีสองคณะวิศวกรรมศาสตร์เหมือนกันครับผม
ครับผมซึ่งเอ่ออยากทราบว่านวัตกรรมตรงนี้คืออะไรเหรอครับช่วยลองเล่าให้ฟัง
ขอแนะนำก่อนนะครับผมเอ่อที่นี่เป็นบูธของชมรม Thinc ชมรมสร้างสรรค์นวัตกรรมทางด้าน ไอ ที ครับผม โดยนวัตกรรมที่ด้าน ไอ ที ที่เรามานำเสนอในวันนี้เนี่ยคือเน้นไปที่แอปมือถือครับผม ซึ่งแอปตัวเด่นของเราเลยก็คือรู้จักกันในชื่อของ Chula Popbus Application นะครับผม
Chula Popbus เหรอครับเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็เคยใช้นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเอ๊ะฟีเจอร์หรือว่าเอ่อหน้าที่ของมันเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับแอปพลิเคชัน
สำหรับแอปจุฬาเอ่อ Popbus ของเรานะครับหนึ่งในแอปที่เรามีในหลาย ๆ ตัวนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตามติดระบบรถป๊อปหรือรถขนส่งสาธารณะในจุฬาทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถทราบได้ทันทีเลยว่า ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้รถอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่จะมาถึง และถ้าอยากสมมุตินะครับว่าอยากไปสยามต้องขึ้นสายไหน เดินทางอย่างไรแอปพลิเคชันเนี้ยจะเป็นคำตอบของคุณครับผม
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับเรียกได้ว่าสร้างมาอำนวยความสะดวกชาวจุฬาอย่างเต็มที่เลยทีเดียวทีนี้อยากทราบครับว่าแนวความคิดก่อนที่จะเริ่มต้นทำแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยแบบว่ามีความคิดยังไงถึงได้แบบว่าเฮ้ยมันน่าทำว่ะมันน่าจะมีแอปพลิเคชันอย่างนี้เกิดขึ้นมาในมหาลัยของเรานะครับ
ครับส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มมาจากการที่เหมือนกับว่าช่วงปิดเทอมยาวๆประมาณหกเดือนนะครับผมเราได้ก็ไปพบกับอาจารย์ที่ปรึกษาชื่ออาจารย์ศิวบุตรอัมพุทธแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นภายในจุฬาเหมือนเหมือนกันว่าเฮ้ย รถป๊อป อย่างตัวผมผมก็เจอเองก็คือเดินไปปุ๊บรถออกเลย แล้วก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ๆ นิสิตที่อยู่ในคณะวิศวะเนี่ยมีเห็นจริง ๆ เราก็เลยเริ่มจากดูว่า โอเค แล้วอะไรล่ะที่สามารถเข้าถึงคนได้ทุกคน ก็สิ่งที่เราได้ solution ออกมาก็คือแอปมือถือ เพราะว่ามือถือเนี่ยทุกคนมีอยู่แล้ว เราก็เลยทำการสร้างแอปพลิเคชัน Popbus ที่สามารถที่จะ tracking แบบ real time อย่างที่เมื่อกี้แทนบอกได้ครับผม
คือเห็นปัญหาใช่ไหมครับว่ารอรถป๊อปนานเราก็เลยแบบมีแอปพลิเคชันมาอำนวยความสะดวก ซึ่งเอ่อจากเอ่อที่ผมพบเจอมาเนี่ยก็มีเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆใช้กันเยอะมากเลย ทั้งคณะวิศวะเองแล้วก็ต่างคณะด้วย ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับชมรม Thinc ทีนี้เนี่ยอยากจะทราบว่าเอ่อตัวของแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยมีการ แบบต่อยอดไปให้มีประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของเราได้ยังไงบ้างครับ
ครับผมสำหรับแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเราจริงๆเนี่ยครับผมเป้าหมายของเราจริงๆเนี่ยก็คือการดูว่าเราสามารถบ่มเพาะวิศวกรยุคใหม่ วิศวกรที่สามารถคิดเป็นทำเป็นประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดพัฒนาสังคมได้จริงตั้งแต่ยังเรียนอยู่ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เรามองจริงๆเนี่ยครับผมก็คือวิศวกรยุคใหม่ที่เกิดขึ้นจากการกระบวนการการทำงานของเราจากตรงนี้ และในส่วนของแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ของเราเอง เรามองในเรื่องของว่าเป็นโมเดลที่สามารถมาตอบโจทย์การคมนาคมรูปแบบใหม่ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับผมในเมืองไทยในกรุงเทพของเราปัญหารถติดปัญหาอุบัติเหตุรถยนต์มีมากมาย เราเชื่อว่าการที่มี การที่ทุกคนเนี่ยมีแอปมือถืออยู่แล้ว และเราเนี่ยสามารถนำซอฟต์แวร์ที่เข้าถึงทุกคนได้ มันสามารถทำให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่จำเป็น และ อาจจะถึงแม้กระทั่งว่าเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์ ให้เป็นไปตามอย่างที่มันควรจะเป็นและตอบโจทย์สังคม และเป็นการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนครับผม
อือหือสุดยอดจริงๆนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีการต่อยอดไปได้ในคิดว่าจะมีการต่อยอดไปใช้ในแบบว่ารถขสมกหรือว่ารถเมล์ของกรุงเทพไหมครับตัวของแอปพลิเคชันตัวนี้
ครับผมเอ่อเรามองในเรื่องของการคมนาคมทั้งหลายรูปแบบเลยครับขสมกก็เป็นหนึ่งในแน่นอนที่เราอยากทำครับผมเอ่อ ถ้าเรามีระบบตัวนี้เข้ามาแล้วครับผมไม่ว่ารถจะขับเร็วเกิน อาจจะเคยได้ยินนะว่ารถเมล์น่ะมีสองประเภทก็คือขับเร็วบ้างกับขับขับเร็วเพื่อแบบอยากได้รอบ กับขับช้าเพื่ออยากได้คนเลยฮะแอปพลิเคชันตัวนี้ก็สามารถดูได้ว่าเหมือนแบบขับช้าขับเร็วก็จะวัดได้ อันนี้เป็นเป็นแค่หนึ่งโมเดลในเรื่องของขสมกแต่แอปพลิเคชันของเราเนี่ยยังมีแอปพลิเคชันกระจายข่าวสารหรือที่เรียกว่า News App แอปพลิเคชันที่เอ่อเรื่องของกระจายข่าวสารนะครับผม แล้วก็มีแอปอื่นเช่น Admission App ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของนักเรียนที่จะสอบเข้าเรียนพิเศษแอปพลิเคชัน My Course View ที่แอปพลิเคชันที่เอ่อช่วยในเรื่องของว่ามาในการเรียนการสอนนะฮะเพื่อดูว่าเอ่อนักเรียนเป็นศูนย์กลางจริงๆครับผม
สุดยอดจริงๆครับก็เรียกได้ว่าน่าชื่นชมนะครับที่นิสิตเพียงแค่ระดับชั้นปริญญาตรีเท่านั้นเองส่วนมากก็ยังอยู่แค่เอ่อชั้นปีที่ หนึ่ง และชั้นปีที่สองนะครับที่รวมกลุ่มกันแล้วก็มองเห็นปัญหาต่างๆ มากมายนะครับที่มีอยู่ในมหาลัยของเราหรือแม้กระทั่งว่าสังคมของเรา แล้วก็สร้างแอปพลิเคชันนะครับที่น่าใช้ฟีเจอร์สวยงามนะครับขึ้นมาตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดทีเดียว ก็เอ่อสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับแอปพลิเคชันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับความรู้ในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆของชมรม Thinc ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ